ยาริสแฮชแบ็กเข้ามาใหม่ค่ะคุณพี่สีพิเศษมีหนึ่งเดียวในร้านเลยนะคะ ด้านหลังของกลางเต็นท์นะคะ เป็น YARIS หนึ่งจุดสอง Sport Premium ค่ะคุณพี่และเป็นสี Cyan Blue นะคะ หลังคาดำตัวนี้บอกเลย หนึ่ง ปีมีเข้ามาแค่ หนึ่ง คันเท่านั้นนะ ใครที่ชอบรถสีฟ้าคุณพี่ต้องดูคลิปนี้ให้จบ รายละเอียดเส้นสายตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกับกลางเต็นท์ได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ หนึ่ง ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้หนูมีของ rare item มานำเสนอคุณพี่ด้านหลัง บอกเลยเนี่ย ตั้งแต่ทำงานมามีคันนี้เข้ามาคันเดียวแล้วสวยและเป็นตัวท็อปด้วยคุณพี่ด้านหลังของหนูเลยนะคะ เป็น Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง Sport Premium รถปี สองพันยี่สิบ และได้เป็นสีพิเศษ Cyan Blue หลังคาดำนะ ตัว Black Top ตัวท็อปเลยนะคะคุณพี่และสวยมากคุณพี่รู้ไหม ไมล์น้อยมาก ไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน นะคะ ราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตกผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเองนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้อีกค่ะ ยาริสคันนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูรอบคันเลยว่าจะสวยขนาดไหนคุณพี่มาดูมานะคะ ตรงนี้นะคะกรอบไฟนะคะ ด้านหน้านะของเดิมแท้ไม่มีการเปลี่ยนมานะ ไฟใสๆเลย อันนี้รถแรกเข้าเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ ไฟด้านหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะคะ พร้อมกระจังด้านหน้าสีดำเงา Piano Black นะ สีพิเศษสีฟ้าตัดกับสีดำเนี่ย ดีไซน์สวยป้ายทะเบียนได้ป้ายกรุงเทพมาแล้วเรียบร้อยนะคะคุณพี่คะเนี่ยงามมากเลยแค่เห็นจากโฉมด้านหน้านะหูหล่อมากนะ ไฟด้านหน้าฝั่งนี้ค่ะ คุณพี่กรอบไฟก็ไม่มีรอยแตกนะคะของเดิมค่ะ ถ้าเป็นของโตโยต้าจะเป็นของไทยโคอิโตะนะคะคุณพี่คะเหลี่ยมสันตัวรถรอยบุบรอยถลอกไม่มีนะคะสภาพสวยกริบเลยนะคะ แล้วก็ป้ายภาษีเนี่ยกางเต็นท์จัดการต่อให้นะคะคุณพี่จะได้รับรถไปแล้วก็ขับกันได้ยาวๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคุณพี่นะหูกระจกด้านข้าง ตัดเป็นสีดำนะมาพร้อมไฟเลี้ยวค่ะคุณพี่พับแบบไฟฟ้านะมีสวยมากๆ แล้วก็คิ้วกันศาสตร์ของเขานะคะ มีมาให้แล้วทั้งสี่บานเลยนะคะ สวยเลยจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวพามาดูตรงนี้ ประตูฝั่งด้านข้าง สีฟ้าเนี่ยถ้าสมมุติเวลาเขามีการทำโครงสร้างตัวรถเนี่ยสังเกตได้ง่ายนะเพราะสีทำยากนะตัวสีพิเศษนะคุณพี่ให้ดูนะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตตรงนี้นะคะนี่นะไม่มีรอยขันไขค่ะ สภาพเดิมเลยนะคะ คุณพี่ขาจุด mark คิว ซี จากโรงงานนะคะตรงบานประตูนั้นยังอยู่เลยค่ะคุณพี่ของเดิมแท้แน่นอนหนูรับประกันเลยนะคะ ตัวรถฝั่งนี้ เพจเพิดอะไรอยู่ครบนะคะ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมคะ สีฟ้าไม่มีรอยแกะตัวน็อตเหลี่ยมสันคมกริบทุกตัวนี่เห็นไหมสวยมากๆคุณพี่ เนี่ยสีหายากนะคะคุณพี่ขาอ่ะมาดูที่ฝั่งประตูทางด้านซ้ายตรงนี้นะคะคุณพี่เหลี่ยมสันตัวน็อตชัดเจนนะคะรอยไขไม่มีค่ะคุณพี่หนูรับประกันโครงสร้างลงในสัญญาซื้อขายด้วยไม่มีชนหนักจมน้ำกับสีเล่มทะเบียนซื้อเข้าเพชรยนต์เรียบร้อยนะคะอ่ะให้ดูตรงนี้ไฟท้ายนะคะเป็นแบบ แอล อี ดี ดีไซน์สวยเลยนะนี่กรอบไฟไม่มีรอยแตกค่ะคุณพี่แถมถ้าตัวท็อปคุณพี่ขาได้เซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้สองจุดอันนี้ของเดิมจากโรงงานนะถ้าเป็นตัวท็อปจะได้เลยนะคุณพี่กระจกนะไล่ฝ้านะแบบออโต้บานใหญ่ๆเลยนะ คันนี้พี่ออปชั่นมาพร้อมพี่ไม่ต้องขอของแถมอะไรหนูเพิ่มแล้วพี่จ๋าพี่เห็นนี่ไหมกล้องบันทึกด้านหลังมีมาให้เรามีทั้งด้านหน้าและด้านหลังด้วยนะคะตรงนี้ ของเดิมแท้จากศูนย์เลยค่ะคุณพี่ถ้าติดตั้งมาแบบนี้นะเดินสายผ่านหลังคาอะไรเรียบร้อยนะให้ดูโครงสร้างนะรางน้ำฝนตรงนี้ค่ะ ฝั่งซ้ายมือไม่มีรอยทำมาคุณพี่เห็นไหมสีสม่ำเสมอเท่ากันลื่นๆเลยถ้าทำสีมาจะเป็นสักๆนะเหลี่ยมสันตัวน็อตชัดเจนไม่มีรอยแกะนะคะโค้ดเดิมโช้คเดิมนะของโตโยต้าเลยนะสวยมากๆคุณพี่อันนี้คือสภาพเดิมทั้งหมดเลยนะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตตรงนี้ก็เหมือนกันนะตรงฝาท้ายค่ะคุณพี่รอยคราบสนิมหรือรอยการแกะไขไม่มีเลยนะโช้คตัวนี้นะเหมือนกันทั้งคู่ฝั่งเดิมไม่มีการเปลี่ยนนะแปลว่าอย่างเงี้ยไม่มีการชนหนักถึงด้านท้ายแน่นอนนะคะกรอบไฟอันเดิมนะถ้าเป็นของโตโยต้าจะเป็นของไทยโคอิโตะนะคะคุณพี่ครบครบเลยถาดท้ายมีมาให้นะคะตัวนี้ถ้าเป็นยาริสปี สองพันยี่สิบ ก็เป็นปีใหม่อยู่นะคุณพี่ขาเขาจะไม่มียางอะไหล่ให้นะจะเป็นตัวปั๊มลมให้แทนแต่ให้ดูค่ะว่าซีลทานมะพร้าวนะ ได้ตามปกติเลยนะคะนี่สีสีของเขานะคะจะเป็นสีเดิมของเขาไม่ได้เป็นพ่นทำสีมานะ นี่ ที่ปิดบังสัมภาระด้านท้ายมีมาให้ถ้าไม่ใช้ถอดออกเก็บไว้ที่บ้านได้นะจ๊ะ อ่ะนี่มาในส่วนไฟท้ายตรงนี้นะคะก็ยังใหม่ๆรอยบุบลักยิ้มน่ะดูจากอย่างเนี้ยเห็นแสงอะพี่ขาไม่มีเลยนะสภาพสวยมากๆนะแม็กเมิกได้เป็นสีทูโทนด้วยนะ อ่ะเต็นท์ให้ดูตรงนี้ แผงประตูด้านข้างทางฝั่งขวามือตรงนี้นะคะคุณพี่คะเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะไม่มีรอยแกะขันขายคุณพี่หนูให้เห็นทุกจุดทุกมุมเลยนะคะทั้งสี่บานและคุณพี่ภายในคุณพี่ขาเบาะสวยดีไซน์สปอร์ตเวอร์นะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำค่ะคุณพี่เบาะตึงๆฟูๆเบาะไม่มีล้มเลยนี่สภาพแรกเข้ายังไม่ทันได้ทำการสปาเลยนะคุณพี่สภาพอย่างสวยนะคะ เห็นไหมคะสวยมากหลังคงหลังคารอยเจอไม่มีนะพี่นะ อ่าเดี๋ยวพามาดูทางฝั่งคนขับ ตรงนี้ กุญแจนะคะจะได้เป็นแบบนี้กุญแจรีโมทของตัวท็อปนะคะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็น smart keyless ปลดล็อกล็อกรถได้จากปุ่มกดตรงนี้นะคะคุณพี่ อ่าหนูเปิดให้ดู อ่ะภายในนะคะด้านข้างแผงประตูตรงนี้ก็จะเป็นหนังแบบบุนุ่มสีดำเดินตะเข็บด้ายน้ำเงินนะคะดีไซน์สวยเปิดกระจกออโต้ทางฝั่งคนขับนะคะหูกระจกที่ปรับพับไฟฟ้าปรับได้จากด้านนี้เลย นะคะและให้ดูนะคะเหลี่ยมสารตัวน็อตทางฝั่งคนขับค่ะคุณพี่ไม่มีรอยแกะขันไขไม่มีรอยงัดเลยคุณพี่คะสภาพเดิมๆจากศูนย์นะคะ เบาะด้านในนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำ bucket seat ค่ะคุณพี่โอบรัดตัวเบาะใหม่มากๆนี่สวยเลยนะคะ เดี๋ยวกำลังจะขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูเลขไมล์ นี่เหยียบชึ่งเดียวสตาร์ทติดง่ายมากนะคะไม่ต้องเปลี่ยนหัวเทียน <laughs> นะพวงมาลัยนะคะตัวนี้หุ้มหนังเดินตะเข็บด้ายสีน้ำเงินนะคะเป็น multifunction นะคะควบคุมเครื่องเสียงได้อีกนี่ หน้าจอก็ touch screen ง่ายๆนะคะ นี่หน้าจอของเดิมของ Toyota เลยนะคะคุณพี่คะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android ได้ทั้งหมดนะตรงนี้นะหนูไม่ได้ใส่สายมันก็เลยไม่ได้เชื่อมนะคะบลูทูธทำได้แล้วก็ตัวนี้เขาจะมีกล่องเรดาร์ด้วยนะตรวจจับเส้นเลนถนนตรวจจับรถคันข้างหน้านะคะกล้องบันทึกหน้ารถมีมาให้กระจกตัดแสงแบบออโต้ด้วยนะคะและเลขไมล์คุณพี่เห็นไหมโอ้โหเลขสวยจังเลยสี่หกแปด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 นี่นะคะหน้าจอตรงนี้เป็นแบบดิจิตอลนะคุณพี่สามารถตั้งค่าได้ด้วยแหละนะคะ นี่ก็อัตราการกินน้ำมันคันนี้ตกอยู่ที่ ยี่สิบสามกิโลลิตรพี่ประหยัดมากๆเลยเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยก็ประมาณพันเดียวเอาเรื่องนะคะในส่วนนี้เดี๋ยวกางเต็นท์จะพาไปดู เครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าว่าเครื่องยนต์จะใหม่กิ๊บเหมือนรอบคันไหม มา ปึ๊บปึ๊บ นี่เลยอันนี้คือแรกเข้ายังไม่ทันล้างห้องเครื่องใดๆเลยนะคะคุณพี่ขาจะเป็นสภาพเดิมที่เราเอาเข้ามาสภาพเครื่องตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ค่ะตัวนี้เป็น Eco Car เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ประหยัดน้ำมันสุดๆตัวเครื่องเดิมๆคราบน้ำมันคราบสนิมไม่มีคุณพี่นะคะโค้ดตัวเลขเครื่องนะคะก็ตรงตามเล่มค่ะไม่ไม่ไม่ได้มีการเปลี่ยนยกเครื่องมานะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตคมกริบชัดเจนค่ะจุด mark แต้ม คิว ซี จากโรงงานยังอยู่ตรงตามตำแหน่งนะคะว่าเราไม่ได้แบบว่าถอดอุปกรณ์ชิ้นส่วนใดๆจากห้องเครื่องออกเลยนะคะแบตเตอรี่นะคะรับประกันค่ะคุณพี่ก่อนออกไปคือเปลี่ยนให้นะคะเอาลูกใหม่ไปเลยนะให้ดูนะเหลี่ยมสันตัวน็อตทางฝั่งขวามือคุณพี่สีฟ้าชัดเจนนะคะไม่มีรอยแกะหรือรอยขันนะคะฝากระโปรงด้านหน้าสติกเกอร์ที่บ่งบอกว่าอันนี้คือไม่ได้มีการทำสีถ้าทำสีมาเขาจะถูกพ่นทับไปแล้วนะพี่ยังเป็นสติกเกอร์ใสอยู่เลยฝากระโปรงด้านหน้าซีลยางนี่ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ยังไม่เสื่อมสภาพนะคุณพี่รถใช้งานแค่ สี่ ปีกับเลขไมล์แค่ สี่หมื่น กว่าคุณพี่สภาพอย่างสวยนะเหลี่ยมสันตัวน็อตทางฝั่งซ้ายมือตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะคุณพี่รอยแกะขันไขไม่มีป้ายมอกอยู่ครบคุณพี่ไม่มีการพ่นเคลือบทำสีมาคุณพี่เห็นไหมจุดนะมาร์คคิวอ่ามาจากโรงงานเนี่ยเม็ดอาร์คเนี่ยยังอยู่ครบๆเลยคานด้านหน้าก็อุปกรณ์ชิ้นส่วนเดิมนะคะกอไฟอันเดิมไทโคอิโตะนะคะคานด้านหน้ารับประกันไม่มีบิดเบี้ยวหรือชำรุดเลยนะสภาพสวยมากๆอ่ะย้ำสเปคคันนี้กันอีกทีใครที่อยากได้ของ rare item ที่หายากนะคุณพี่และตัวนี้ขายราคาไม่ตกนะเพราะว่าคือแต่ละศูนย์เนี่ยสีพิเศษเนี่ยคือจะมีไม่เยอะนะคุณพี่เหมือนอย่างที่เพชรยนต์เนี่ย ปีนี้เอาโทนเนี้ยมาได้แค่คันเดียวเองนะอ่าถ้าพี่สนใจหนูย้ำสเปคคันนี้กันอีกทีนะเป็น Toyota Yaris นะคะ Hatchback หนึ่งจุดสอง Sport Premium ตัวท็อปสุดสีพิเศษนะคะ Cyan Blue Metallic คุณพี่ Black Top หลังคาดำนะคุณพี่นะ คันนี้ราคาตั้งขายที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ตกผ่อนเดือน เจ็ดพัน กว่าบาทคุณพี่ขาเครดิตดีฟรีดาวน์ได้อีกนะอยากได้รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะคุณพี่ติดต่อหากลางเต็นท์ได้ช่องทางด้านล่างข้างล่างนี้ตรงนี้เลยนะคะพี่ติดต่อมาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะเรามีแอดมินคอยตอบอยู่นะคะคุณพี่สำหรับวันนี้ค่ะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะคลิปหน้าจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่อะไรอีกรอชมได้เลยวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย